เรากลับมาเรื่องในบ้านเราไปอีก
ครับ
ประเด็นหนึ่งเรื่องของหมดโปรโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
ชีวิตคนจะเดินต่อไปยังไงอาจารย์ไอ้แจกเงินเดือนละ 5,000 ก็จบแล้วน้ำฟรีไฟ
อืม โอ้จะจบเดือนนี้แหละ
จบแล้ว
ครับ
นะครับแล้วทีนี้ยังไงอ่ะมัน ภาระที่รัฐบาลเคยช่วยเคยประคับประคองให้ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองเต็มที่เลย
อืม ครับใช่ครับ
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้ก็คงต้องกลับข้างแล้วล่ะครับตอนนี้นะครับคือตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องทุ่มเทลงไปใน
ไปต่อกันยังไง ครับ
นโยบายต่อไปเนี่ยก็คือทำอย่างไรให้เครื่องจักร
อือฮะ ครับ
เศรษฐกิจต่างๆกลับมารันได้เหมือนเดิมนะฮะตัวที่ดับสนิทเลยที่ผ่านมาคือท่องเที่ยวนะฮะจะใส่ยังไงถึงผมถึงเรียนเนี่ยครับว่ามันไอตัว
ครับ อืม
50,000 ที่จะออกมาช่วย SME เนี่ยมันก็ต้องชัดเจนว่าคุณจะเอาเข้ามาเพื่อโยนให้เครื่องจักรตรงไหนมันกลับมารันได้เหมือนเดิมนะครับนะก็จะตัวที่ดับสนิท
ครับ
0% หรือตัวที่ไม่ค่อยดับสนิทก็ว่ากันไปว่าจะให้มันโตยังไงตัวที่ไม่ได้ดับเลยนะหรือดับน้อยมากๆเลยนิดหน่อยก็คือค้าปลีก
เออ ครับ เออ
นะ
ครับ
ร้านสะดวกซื้อร้านชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอีคอมเมิร์ซเกิดขึ้น
เออ ครับ
shooting ขึ้นมาเสียด้วยซ้ำอย่างเงี้ยนะครับมันก็หลากหลายกันไปว่า
อืม ครับ อืม
จะช่วยเหลืออะไรลักษณะไหนแต่นี่พอ
ครับ
รัฐบาลจะเข้ามาดูแลทั้งหมดมันคงทำได้ยากพอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเรื่องปฏิบัติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าสิ่งต่างๆที่รัฐบาลคงกำลังจะทำเนี่ยคงกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับ
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลมีโจทย์ให้ทำอยู่ประมาณสัก 2-3 เรื่องนะครับ
อะฮะ
ซอสฟันของรัฐมี 2-3 เรื่องตอนนี้อันที่1คืองบ
อืม
400,000 ล้านบาทที่ผ่านสภาไปจากพรก.1
ครับ อา
ล้านล้านมันเหลือประมาณ
ครับ
400,000 ล้านนะครับ
อืม
ที่จะเอามาตอนนี้ก็แหมโครงการมากันใหญ่เลยนี่ททท.
ครับ
ก็เอาโครงการมาเสนอนะครับททท.กับสสค.เนี่ยที่จะแจกกันคนละ
เออ อ๋อ คนละ 2-3,000 บาท
2-3 พันบาทเนี่ย
อะฮะ
แล้วก็ให้อสม.ไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันผิดกฎเกณฑ์ของพรก.หรือเปล่าเพราะว่านี่คือเอาเงินกู้มาแจกนะฮะกู้เงินมาแจกนี่โอ้เป็นอะไรที่ผมว่าคงเป็นอะไรที่เรารับกันไม่ได้ครับ
ครับ เออ ใช่ ใช่ ครับ
คือกู้เงินมาแล้วควรจะมาพัฒนาแล้วต่อยอดให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มให้เครื่องจักรเศรษฐกิจนี่มันรันแต่ถ้าคุณกู้มาเพื่อพาไปเที่ยวปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันทำใจลำบากนะเหมือนกับจะเอาเงินกู้นี้มาทำ
เออ ครับ อืม ครับ เออ
PR
ครับ
ครับคือจริงๆแล้วพี่บ๊วยคนพาคนไปเที่ยวมันคือ
ตรงนี้ ตรงนี้นะอาจารย์
PR นะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันกำลังพิสูจน์ว่าคณะกรรมการกลั่นกรองไอ้โครงการเนี่ยที่มีเลขาสภาพัฒน์นั่งเป็นประธานอยู่เนี่ย
ครับ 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 อืม
จะยอมปล่อยให้โครงการแบบนี้ออกมาได้เหรอแล้วที่สำคัญเท่าที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปดูเนี่ยนะบัญชีแนบท้ายพรกเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของการแจกเงินนะคุณอยู่ๆคุณอุปโลกเฮ้ยคุณจะเอาเงินเป็นหมื่นล้านเป็นเที่ยวแจกให้คนไปสุรุ่ยสุร่ายไป
ใช่ ครับ อืม ครับ
เที่ยวเนี่ยมันใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ผมว่าถ้าเกิดลำพังสสค
อืม
ลำพังทททคิดได้แค่นี้นะครับผมว่าให้ใครก็ไปทำได้นะครับไอ้แจกเงินเนี่ยผมก็ไปเป็นผู้ว่าทททได้ไปนั่งแล้วก็อ้าวแจกเงินแจกเงินใครก็มันเป็นผอสสคได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณลวรณคุณยุทธศักดิ์หรอกใครก็ได้
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะสมมุติ400,000 ล้านคุณตั้งใจจะใช้สุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้จริงๆนะ
ครับ
ผมว่าไปแจกเงินให้ SME ดีกว่า
เออ
นะแจกเงินให้
ครับ
SME เลยครับ
ครับ
แจกตาม ประชากรแจกตามเลยคุณให้ฟรีอยู่แล้วพี่บ๊วย
เออ
ทำไมให้
ครับ
SME ฟรีไม่ได้นะเพราะ SME เป็นกระดูกสันหลัง
เออ ครับ
เป็นคุณเป็นอะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนอยู่แล้วนี่นะก็ให้ไปสิครับให้ฟรีไปเลย
ใช่ อืม
SME ที่เดือดร้อนนะครับ
ครับ
อย่างเงี้ยกลุ่มท่องเที่ยวนะให้ไปเลยรายละ 50,000 บาทนะสมมุติอย่างเงี้ยนะราย
เออ ครับ เออ
ผู้ประกอบการทั้งหมดมีผู้ประกอบการ SME อย่างที่พี่บ๊วยบอกเมื่อกี้
ครับ
นะครับประมาณสัก
3 ล้านราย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 ครับ
ครับ เออเออ
รายละ 50,000 บาทเนี่ยยังแค่150,000
ครับ
ล้านเองนะพี่บ๊วย
เออครับ
เหลืออีก 250,000 ล้าน
เออใช่ ใช่อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะคิดในลักษณะแบบนี้ว่าไปช่วยถ้าจะช่วยนะครับให้ขับเคลื่อนก็ต้องไปดู
ครับ
ธุรกิจในแต่ละอุตสาหกรรมให้ชัดเจน
อืม
แล้วก็กำหนดว่าจะช่วยในลักษณะไหนคือประเภทโยนเงินลงมาหว่านตูมแล้วก็เป็นอะไรอย่างเดียวเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเราคิดง่ายๆแบบนี้ครับพี่บ๊วย
ครับ เออ ครับ เออ
เราขี้เกียจทำอะไรเหมือนกับตอนที่ชิมช็อปใช้ครับสุดท้ายก็ต้องไปจ่ายใน
ครับ ครับ
ร้านสะดวกซื้อเพราะมันง่ายที่สุดนะแต่แทนที่คุณจะบังคับให้เขาไปจ่ายในร้านชุมชนห้ามเลยร้านสะดวกซื้อห้ามเข้า
เออ ใช่ แล้วเกิด ครับ
ม
เออี
ใบเสร็จเทสโก้โลตัสเซเว่นนู่นนี่ลอสันนู่นนี่ไปห้ามไม่ได้
ครับ อืม ครับ เออต้องเป็นวิสาหกิจชุมชนเท่านั้นเออ
คุณต้องไปจับจ่ายใช้สอย ในวิสาหกิจชุมชนเท่านั้นทำไมทำไม่ได้ครับ
ครับ เออ
ง่ายมากเลยตรงกันข้ามแบบนี้มันก็จะไป
ครับ
spark ทำให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมันมีเงินเข้าไปหมุนเวียนช่วยทางอ้อมได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่านั้นใจผมอยากที่จะให้ไปสนับสนุนตรงนี้มากกว่าไล่กันเลยครับตั้งแต่ถ้าจะแจกเงินนะครับนู่นครับไปแจกวิสาหกิจชุมชนเลยร้านสะดวกซื้อชุมชนนะครับอุตสาหกรรมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยแจกเหมือนกองทุนหมู่บ้านนะครับ
เออ ครับ ใช่ ครับ เออ ครับ อืม ครับ เออ
แจกไปเลยนะครับแต่นี่เป็นการให้ฟรีเลย
ครับ
ในเมื่อเราก็มาขนาดนี้แล้วเราอยากจะให้อะไรที่มันมีมูลค่าเพิ่มก็แจกจ่ายไปนะครับหรืออาจจะเหนียมเหนียมหน่อยก็เป็นเงินกู้ไม่มีดอกเบี้ยให้แบบนี้เลยเนี่ย
เออ ครับ เออ
ไม่มีดอกเบี้ยเลยครับเอาไปทำไมล่ะเอาขอเงินคืนอย่างเดียว5
<laughs> ครับ อืม
ปี10ปีคืนมาแต่ไม่ต้องมีดอกเบี้ยนะครับผมคิดว่าน่าไปช่วยในลักษณะนี้คือมันก็อีหลักอีเหลือ
ครับ อะฮะ ครับ
คือรัฐบาลชุดนี้จะคิดแบบทฤษฎีเคนส์อย่างเดียวเลยครับพี่บ๊วย
อืม
ทฤษฎีเคนส์ก็คือว่า
ครับ
ถ้าอะไรติดขัดกับรัฐบาลก็เป็นเจ้าภาพ ทีนี้เมื่อระบบดิจิทัลมันดีขึ้นระบบเทคโนโลยีมันดีขึ้นเนี่ยการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าคนยิงเงินเข้ากระเป๋าคนโดยตรงเนี่ยมันทำง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยครับครับสมัยก่อนคุณอภิสิทธิ์ทำทีนึงโอ้โหต้องไปดูนะครับเอาไลน์เอา
ครับ ใช่ ใช่ อืม
database ผู้เสียภาษีมา
ครับ
หาเงินฝากมานู่นนี่ไปแล้วก็
เออ
ส่งเช็คเป็นจดหมาย
ครับ
ส่งเมล
อืมอืม
<laughs> เช็คไปให้กับเราแล้วก็ไปขึ้นเงินนะหรือบางคนก็เอาเช็คไป
ครับ
ไปโอนไปซื้อสินค้าบริการต่ออะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำได้ยากแต่ปัจจุบันเนี่ยพอมีตัวแอปมีตัวบัญชีอะไรต่างๆปุ๊บก็ยิงเงินเข้าบัญชีมันจบเลยเพราะนั้นรัฐบาลก็เลยคิดว่าเอ้ยทำง่ายสุดนะเพราะเคยมีคนบ่นเนี่ยครับพี่บวยว่าให้ผ่านเงินกู้ผ่านโครงการผ่านกองทุนหมู่บ้านมันได้ไม่ถึงมือประชาชน
อ่าฮะ ครับ อืม ครับ เออ อืมครับ
เขาเปรียบเทียบเป็นไอติมพี่บวย
เออครับ
ไอติมรัฐบาลส่งไอติมมาให้ไอ้นี่เลียทีนึงไอ้นี่เลียทีกว่าจะไปถึงข้างล่างหมด
อืม <chuckles> ครับ
เขาบอกอย่างนั้นเนี่ยยิงไอติมเข้าไปในมือ
ใช่ใช่ อ่า ครับ
ประชาชนเลยเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาแนวคิดแบบนี้ครับเออาก็ยิงเออาก็ยิง
อ่าฮะ
<laughs> ยิงเงินเข้าแจกเงินเลยแต่ว่าการแจกเงินมันก็ไม่ก่อให้เกิดมรรคผลเพราะว่ามันเป็นการแจกแบบมันเห็นอยู่แล้วว่า
ครับ อ่าฮะ ครับ
at the end เงินไปอยู่ที่ใครครับพี่บ๊วย
ใช่ใช่
นะชิมช็อปใช้ผมก็ค้านมาตลอดนะครับว่าเฮ้ยคุณไปทำแบบนี้เงินมันก็เข้าไปเหมือนตอนนั้นที่เคย
ครับ
ไอให้ไปขอไปเสร็จช้อปปิ้งนะครับ
เออ ครับ
คนก็ไปซื้อ iPad ฮะ
ครับเออ
เพราะเขาให้ตั้งหมื่นกว่าบาท
ครับ
15,000จำไม่ได้ตอนนั้นนะครับคนก็ไปซื้อ
ใช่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 
iPad ซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปขอเครดิตภาษีคืน
เออ เออ ครับ ใช่
เงินมันก็ไปอยู่กับบริษัทใหญ่ๆร้านค้าใหญ่ๆหมด
เออเออ
ผมไม่เห็นว่ารัฐบาลจะสนับสนุนให้คนไปสนับสนุนร้านค้าชุมชนเลยถ้าใครซื้อโอท็อป
ครับ เออ
ให้ได้ 15,000 ลดภาษี
ครับ
30,000 อย่างเงี้ยเอ้ยมาดิผมยินดี happy เลยนะครับแล้ววันนี้ร้านค้าต่างๆผมก็ไม่เข้าร้านสะดวกซื้อ
เออ ครับ เออ ครับ
ที่มีแบรนด์เนมอยู่แล้วผมก็ไปเข้า
อืม อ่าฮะ ครับ
แถวๆบ้านผมเนี่ยซึ่งก็มีของเหมือนกันนะผมก็คิดอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำไมรัฐบาลไม่คิดง่ายๆแบบนี้
เออ ใช่ ครับ เออ
นะครับแล้วก็ชอบพูดว่าเดี๋ยวหาว่าเอื้อเจ้าสัวเอื้อเจ้าสัวก็คุณเอื้อจริงๆ
ครับ เออ
สุดท้ายเงินมันก็เข้าไปหาเจ้าสัวอย่างเดียวง่ายๆนะครับ
<laughs> อือฮึ ครับ อะฮะ
เจ้าบริจาคไอ้บัตร อะไรของเขาว่าบัตรที่บัตรคนจนบัตรสวัสดิการเนี่ยนะเอาไปรูดเนี่ยก็ร้านเจ้าสัวทั้งนั้นนะที่ให้แตะครับ
อืม บัตรสวัสดิการ เออ ครับ เออ เออ
touch and pay เนี่ยนะครับ
ครับเออ
เพราะฉะนั้นร้านค้าชุมชนอะไรเขาไม่มีระบบที่จะรองรับอย่างนี้เป็นต้นไปทำอะไรก็ไปเอื้อก็หมดแล้วจะมาบอกว่ารัฐบาลไม่ได้เอื้อเจ้าสัวได้ไงผมก็เห็นทำไปก็เจ้าสัวได้ประโยชน์หมดเพราะเขาเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ
ครับ อืม เออ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเม็ดเงิน400,000 ล้านเนี่ยผมอยากจะให้มันถูกจัดสรรให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับคือถ้าจะไปแจกแบบนี้ผมว่าไปแจกผู้ประกอบการเลยนะครับแล้วก็ให้ผู้ประกอบการนั่นแหละเป็นทุนให้เขาทำโปรโมชั่นของเขาเอง
อืม ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม
พอไปทำแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นอีหลักอีเหลื่อเสร็จแล้วมันก็จะเกิดกระบวนการ
อะฮะ อืม
อะไรอ่ะเขาเรียกลักเงิน
ครับ
ขึ้นมา
เออ
เหมือนเมื่อก่อน
ใช่
เขามีบัตรสวัสดิการอยู่ไปซื้ออะไรนะไปซื้อแก๊สซื้ออะไรเงี้ยใช่ไหมครับซื้อแก๊สได้ฟรีกี่อันเนี่ยร้านค้าก็หัวใสนะครับ
ครับ เออ ครับ
เขาก็ซื้อนะฮะเขาก็เอาบัตรมารูดแล้วเขาเอาเงินสดตรงเนี้ยไปซื้ออย่างอื่นให้ครับไปใช้อย่างอื่นนะครับพี่บ๊วย
อืม ครับ อืม
แต่เขายอมที่จะให้บันทึกว่าเขาขายแก๊ส
ใช่ใช่ อาอาๆ
ออกไปเท่านี้อย่างเงี้ยนะมันก็สามารถจะเทิร์นมาเป็นเงินสดได้เลยนะครับดูสิครับ
ครับ อะฮะ <chuckles> ครับ
นี่คือวิธีการที่เขาทำอยู่ครับ
เออ